เราดูว่าเราต้องคุมอะไรบ้าง หนึ่ง เราต้องคุมโปรตีน คุมพลังงาน คุมเนื้อสัตว์ไข่ คุมข้าวแป้งผักผลไม้ น้ำมัน น้ำตาล แป้งปลอดโปรตีน ทำไมคุณถึงต้องคุมอาหารนะ เพราะว่าเป็นการชะลอความเสื่อม ไตนะคะเสื่อมแล้วเขาบอกว่าไม่มีทางรักษา ไม่มียารักษานะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือชะลอไตเสื่อม ส่วนค่าไตจะดีขึ้นได้ไหม คำตอบคือดีขึ้นได้ อี จี เอฟ อาร์ สามารถลดแล้วก็ขึ้นได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องรู้เทคนิคและข้อหนึ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องมีการคุมอาหารนะคะ หลายๆท่านคุมอาหารก็คืออดทุกอย่างเลยไม่ใช่นะคะ เราจะต้องรู้ว่าการชะลอไตเสื่อมเนี่ยเราจะต้องคุมอะไรบ้างและคุมในปริมาณเท่าไหร่นะคะ วันนี้รินมีตัวอย่างนะคะ ที่เป็นสัดส่วนอาหารนะคะ ที่เป็นข้อมูลมาจากนะ เป็นข้อมูลมาจากโรงพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะ เราดูว่าเราต้องคุมอะไรบ้าง หนึ่ง เราต้องคุมโปรตีนค่ะ เราต้องคุมพลังงาน เราต้องคุมเนื้อสัตว์ไข่นะคะ คุมข้าวแป้งนะผักผลไม้น้ำมันน้ำตาล แป้งปลอดโปรตีน คุณต้องคุมให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าคุณคุมอาหารได้อย่างถูกต้อง เพราะบางคนคุมอาหารแล้วพลังงานไม่พอ ผู้ป่วยก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะ เกิดภาวะการขาดสารอาหารได้ ยังไงสารอาหารก็ต้องครบนะคะ สารอาหารคือตัวที่จะเป็นตัวที่เข้าไปในเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพด้วยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของนะคะไตในระยะสี่ระยะห้า เพราะเขามีการคุมโปรตีนอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด กรัมนะคะ คนที่ยังไม่ฟอกไตกับคนที่ฟอกไตไปแล้วทานกลุ่มโปรตีนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าคุณยังไม่ฟอกไตคุณต้องทานตามระยะโรคไตนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะน้อยกว่า หนึ่ง เท่าของน้ำหนักตัว แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฟอกไตไปแล้ว คุณต้องกินโปรตีนมากกว่าคนปกตินะคะ อยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัว ดังนั้นอย่าจำสับสนนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รินย้ำบ่อยมาก คุณกินผิด เช่นคุณเป็นแค่ไตเสื่อมเรื้อรังนะคะ แล้วคุณไปกินโปรตีนเยอะ ก็คือที่เจอบ่อยๆเลยนะคะ รินเตือนกันไว้เลยนะ ก็คือเรื่องของคนที่กินไข่เพิ่มเข้าไปทุกมื้อ โดยที่กับข้าวของคุณเนี่ยก็มีเนื้อสัตว์อยู่แล้ว กินทั้งเนื้อสัตว์ กินทั้งไข่ขาวปริมาณมากเกินความจำเป็นนะคะ ในระยะไตที่คุณเป็น อันนี้จะทำให้คุณเองเนี่ยมีค่าโปรตีนเกินนะคะ สังเกตได้ว่าคุณจะเกินไม่เกินนะคะ คุณต้องไปดูค่า บี ยู เอ็น ค่า บี ยู เอ็น เนี่ยจะไปบ่งบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ลินจะรวบรวมไว้ในตัวคู่มือเล่มนี้นะคะ คู่มือเล่มนี้กินอย่างไรให้ไตฟื้นนะ ซึ่งจะมีตารางสัดส่วนอาหารตรงจุดเนี้ยไว้ให้คุณด้วยสำหรับใครที่เสื่อมไปแล้วนะคะ จนไปอยู่ในระยะสี่ระยะห้านะคะ ถ้าคุมอาหารก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยชะลอไตเสื่อมได้ อยากจะเชื้อเชิญนะคะ ให้ทุกท่านเริ่มการคุมอาหาร แล้วก็คุมอย่างถูกต้องค่ะ เชื่อว่าค่าไตคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ